คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือพร้อมลูกสาวตรวจดาวเทียมข่าวกรองทางการทหารดวงแรกของประเทศ เมื่อวานนี้สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือเผยภาพคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือและคิมจูแอลูกสาวตรวจสอบดาวเทียมทางทหารสำหรับงานข่าวกรองที่คิมได้อนุมัติและเตรียมพร้อมปล่อยดาวเทียมดังกล่าวซึ่งเขาระบุว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อความมั่นคงของประเทศ ช่วงใกล้เที่ยงของวันนี้ตามเวลามาเลเซียเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้างมิดวาเล่เมกะมอลล์ห้างสรรพสินค้าใหญ่กลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตพร้อมเร่งตรวจสอบหาสาเหตุ ฮิลดาบาซีเชฟไนจีเรียตั้งเป้าทำลายสถิติโลกหลังทำอาหารต่อเนื่องไม่หยุด หนึ่งร้อย ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยทำอาหารมากถึง หนึ่งร้อยสิบ จานให้กับผู้ที่มาให้การสนับสนุนโดยคาดว่าจะสามารถทำลายสถิติ Guinness World Record ของเชฟจากอินเดียที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ที่ แปดสิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ